ตกใจ
เบากว่า ไม่ยังไม่หิวยังไม่หิวต้องกินข้าวเช้า ไปพี่ไบร์ทไปไปได้เลย งานแล้วเหรอเสร็จงานแล้ว
ถ่ายรูปกับพี่
รอเอ็มก่อนเออถ่าย
พี่ไบร์ท
ถ่ายรูปใคร โอเค เขาจะออกได้เหรอแต่
เราจะขวางประตูเขาอ่ะทัชชี่ ดูแลพื้นที่หน่อย
เดินไปสิบคนแล้ว
ไปถ่ายรูปแล้ว
ถ่ายรูปไว้ก่อนเอ็มอีกอ่ะ
ไปถ่ายรูป
ไม่ได้จ่ายค่าโทรศัพท์เหรอเนี่ย โกงค่าโทรศัพท์เหรอ มาจะได้มา เออสว่างแล้วเนี่ย แต่ว่าตรงนี้ต้องอย่าบังแสงเอง
โอ้โห นึกว่านึกว่าห่วงทางเดิน
ไม่ไม่ แสงแสงโอเค
โอ้ มีส่วน พี่ฟิว
เจ๊เด็กบริจาคไม่ได้แอลกอฮอล์
ไม่เป็นเมน
ฝากพี่
เป็นเป็นไม่ได้เหรอ
จะรีบไป หนีงาน มาหาไปใช่ไหม
ไว้กลับมันก็กลับ
พี่แม่จ๋า แม่จ๋า หาแสงก่อน
ไม่ได้ข่าวดี
อะไรอ่ะโอ้โหอีกแล้วเหรอ
เจอไง ข่าวดีจากเอม
มีอะไรอ่ะ
เอ็มอาจจะไม่รู้
เอาไม่ถ่ายลืม มีนอกใจ กล้องไหน ไม่อะไร ไปไหน
ทำงาน
กลับบ้านเหรอ
จะกลับจะกลับ
มันไม่ขนไม่ได้จริงๆไม่ได้แก้
เอาอะไร
พัดลม
ฟิวไปแล้วเหรอ
รีบไปหาไบร์ท
วิ่งตามไป
วิ่งตามไบร์ทหรือเปล่า
เจ้านายตามมาดิ
เอาใครรีบทำงานอีกไหม พี่แต่รีบเปล่า นิดหน่อย ไปผ่านทำงานหรือเปล่าคะสอนหรือเปล่า
ปีนี้รีบไป
น้องแฟร์ห้องไหนคะ
น้อง
น้องพลอย
ก็เอากล้องมาไง
กลับมาแล้วเหรอกลับเมื่อไหร่ ไปนานมากอะ ไปนานจริงๆ เดินได้เลยค่ะ อะไรโทรศัพท์ใครคะ ไปเมืองไหนนะ โอ้ย
อ๋อย
คือแบบ คือรอเวลาแอดมาใช่ไหม ไม่ได้เป็นเป็นกันแล้วมาแอด โอ้ยขอบคุณค่ะ โอซาก้าโตเกียวด้วย
สับตัวเองนั่นแหละ
แต่แถวเนี้ย
สับพี่นั่นแหละ
ตอนถ่ายรูปได้บ้างไหมเนี่ย
ใครโทรไลน์มาวะ ชี่ ฮัลโหล
ง่วงมาก
เอมลงแล้ว
ง่วงแบบ
ใครวะ
ก็หาที่จอดอยู่ตรงไหนล่ะ
นั่ง หลับไปแป๊บนึง
เอมจะกลับแล้วเร็ว
หลับหลับไปแป๊บนึง ตื่นตอนไม่มา ไม่แล้วเพื่อนไม่มีเข้าใจป่ะหมายถึงว่าแบบคนอื่นเขายังมีแบบมิตรสหาย จากค่ายนี่แบบมาคนเดียว
เอ้าพี่ก็เห็นก็เห็นน้ำหนึ่ง
ๆเอมลงมาแล้วนะ
อยู่แต่ว่าน้ำหนึ่งห่างไปนิดนึงแล้วแบบ
มันจอดข้างหน้าจอดข้างหน้านี่ก็ได้
ไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อนนะสิ
เจ๊หลบ
เร็วเป็นไงบ้างสบายดีไหม
หลบเขาดีกว่าไปไหนต่อ
เปิดรูให้เอม
นะ
เจอตั้งนานแล้ว
สวัสดี
Happy birthday มีความสุขมากค่ะเมื่อไหร่เนี่ย เก้าแล้วเหรอเออหน้าเด็กเขาพูด Happy birthday ค่ะ เจเน่อยากกินแซลมอน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไงเดี๋ยวพี่เอาไปให้
เก็บไว้เหรอ
ซื้อใหม่
อยู่ในท้องหมดแล้ว
อยู่ในท้องหมดแล้ว
หมดแล้ว
ใครถ่ายรูปไหมข้างหลัง น้องกีตาร์ถ่ายรูป
นี่ก็ไปไหว้พระกับเราเหรอ
ใช่ป่าวะ กล้องบังหน้าพี่บอล
ถ่ายละครวันไหนเนี่ย
ถ่ายละครวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์
อะไรอ่ะ
ทุกเสาร์อาทิตย์
เอ็มสมัครไว้ก่อน
คะ
เว็บไว้ก่อน
มีมีแล้วแต่อ่านอะไรไม่รู้เรื่องเลย อ่านอะไรไม่ได้เลยงงไปหมด
โบ
user อะไร
โบบอกไปจากเรื่องได้ยัง
user อะไรวะ
ไปจากเรื่องได้ยังไม่ไม่กอดนะไม่กอด
เว็บจีนจีนอ่ะ
ไปบอกให้
ของเอมดิเขาจะเอาไม่ใช่ของเขา
เขาผิดที่ข่าวเบบี้สัญญา
ต้องถามคนนี้ค่ะเขาทำเพราะเอ็มอ่านภาษาจีนไม่ออก
มันไม่มีภาษาจีน
อ้าวเหรอ ไม่ต้องตามนะเล่นไม่เป็น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสอนไม่เป็นไม่สอน เปล่าจะเอาไว้แชร์ให้แบบไปถ่าย
ต้องหาครูสอนภาษาจีน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
บอกให้อัพให้ก็ไม่อัพ
หรอ ใครบอกว่ายังไม่ต้อง
ไปลุกกันแล้ว ทำงานที่ไหนอะ Pacific Pipe ค่ะ นี่ใส่เสื้อมาเองโอเค
พี่แปร
หอมลงปะเนี่ย
วันนี้วันนี้เอามา
จ้ะ
เดี๋ยวเด็กเอาให้แม่เราแป๊บนึง
เขาเขาส่งไปแล้วเลือกไปแล้ว
ไม่ใช้เลย วางบนรถนั่นน่ะ
แต่รูปกับเสื้อสวยๆรูปหนึ่งเดี๋ยวต้องลง
แม่จะเอาไปพรุ่งนี้พี่เหนียวไป
พี่ติ๊กตัดผมอีกแล้ว
คุณน้องคุณไปใหม่เลย
สั้นกว่าเจ๊เน่งเรา
ได้ไปใหม่เลย
ใครถ่ายรูปไหม
คนเลือกก็คือหมอกินหมอกินลูกสาว
แม่มา
ก็เสาที่รับไว้ให้
พี่ไกด์พี่ไกด์ ถือให้หน่อยไปถ่ายรูป
นี่มันจะเลยพักเที่ยงแล้วนะ
ไปถ่ายก่อนสิ
ป้าไม่ทำงาน ป้าไม่มีพักเที่ยง พอแล้ว
น้องคนนี้เขาน่ารักมากเลยเขา
ใครใครใคร
น้องแพรเนี่ย
จริงเหรอรู้จักรู้ดิ รู้สึกยังไงอ่ะ
ปกติเนาะไม่เจ็บเนาะ
ไม่มันอ่อนเพลียไหม แขนไม่มีแรงไหม
อาจจะทำให้เราสวย
ใช่อาจจะทำให้สวย
เพราะเราเลือดลมมันจะดีขึ้น
เดี๋ยวลองหยิบข้อมือดูก่อน
เดี๋ยวนะพี่น้องไม่ได้ยิน
ของต้องไหน น้องพลอย ตัวเตี้ยอะ
พลอยพี่พลอยถ่ายเจ๊
แต่เจ๊
แม่มันเป็นตัวไม่มีเลย เดี๋ยวเหรอ แสงมันจะเข้าทางไหน เนี่ย ข้างหลังมันก็เข้าไง ใช่เหรอ วายมี skill แล้วเนี่ย ให้หนูให้หนูลบหรือให้หนู
ให้หนูลง
หนูน่ารักลูกนี้หนูเลือกเอง
เชิญเลยค่ะ
น่ารักเนาะมีกินนมเลยแต่
พี่ลืม
เอ้ยอันดูไหม
ขอบคุณค่ะ
อันดูไหมคะพี่เลิกทำเลิกทำ เล็ก
ว่ามันเบลอ ชัดใครเบลอเบลอเนี่ยชัด
หนูก็ไม่รู้พี่จะเอารูปหนูไปทำอะไร
แต่ขาวแต่ชัดแล้ว แต่ต้องปรับขาว
เอาไปทิ้งก็ได้
ขาวต้องของตายแล้ว
ไม่ต้องกล้องเลย
เอาดิ
หาของใครอ่ะของใครอ่ะ
นี่คืออะไรวะวิ่งไปวิ่งมา
น้องไกด์เอาอะไร
ไหน
ใช่แล้วเหรอ
เออ
ไม่เปลี่ยนโทรศัพท์อ่ะ
ได้แล้วถามของใครของป้า
มึงกลับไปไหนอ่ะ มึงกลับไปไหนอ่ะ
เบอร์
อ๋อจริงเหรอ
เดี๋ยวเมมเต็ม
คืออะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
นี่เราของ
วันวันคอนเทนต์
เดี๋ยวเมมเต็ม รู้แล้วเดี๋ยวเมมเต็ม
ไม่หรอก
แต่กล้องตัวนี้
ใหม่
ไม่เอางั้น นี่คือโฟกัส
อ๋อ
เหมาะกับการถ่ายวิวอย่างเดียว
โดนฝนเหรอ
จริง
โดนฝนเหรอ
มันยังไม่
ระวังนะเนี่ย คิดสภาพถ้ายืนเมื่อกี้
เขาเขามาบอกไง
ธรรมะ แล้วกระเด็น
นี่คนนี้บริจาคไม่ได้ไปเจาะหูมา
เกี่ยวอะไร
เจาะหู
หนึ่งปี
หนึ่งปีจะบริจาคได้
บ้า
จริงจริง
จริง
สะเจาะท้องเสียห้ามประจำเดือนห้าม
เจาะหูใช้เวลาปีนึง
ใช่
เลยรอด
ไม่เกี่ยวหรอกจริงๆแล้วอ่ะทำได้หนูว่า
ไม่ได้
เขาป้องกันไง แต่ก็
เสียเลือด
อ่ะเขาพอแล้วค่ะเขาพอแล้ว
อะไรของมัน
เดี๋ยวไม่แต่บริจาค
แล้วเขาถามเหรอคะเขาถาม
เขามีใบให้กรอก
อ่า
เราก็บริสุทธิ์ใจก่อนปกติก็ไม่พูดหรอก
เออปกติไม่เป็นไรหรอกใจรักสักอย่างสักอย่างเจ๊แดงอาจจะน้ำหนักไม่ถึง พี่เป้เนี่ยน้ำหนักไม่ถึงผอมลง น้ำหนักเท่าไหร่ เท่าไหร่
เขามีน้ำหนักเกิน
ลงจริงพี่กลับมาพี่ผอมลง
ไม่มันไอ้ต่ำสุดอายุมัน
ฮะ
น้ำหนักไม่ถึงนี่คืออะไร
เกินหรือว่า
น้องปิ่นน้องน้ำหนักไม่ถึงมีด้วยเหรอวะ
น้องตัวแค่นั้นปะ
สี่สิบห้า
ตัวเท่านี้เอมเองอะ
จริงเหรอ
พี่แจงน้ำหนักไม่ถึง
ตายแล้ว
เออจริง ที่ผู้ชายตรงนี้มันตัวเล็ก
พี่ก็เหมือน เห็นเลือดตกใจไงคนนอนปกติคนเลือดมันน้อยเลือดมาบริจาคมันน้อยไง
วอน
ฉันหักฉันผ่ามาครึ่งฉันฉันผ่าครึ่งฉัน
กรุ๊ปอะไรกันเลือดกรุ๊ปอะไรกัน เลือดกรุ๊ปอะไร
บี
A
ลูกแบ๊ก
โอ
เอ็มโอ
โอ แม่ก็โอมั้ง
อ้าว
แม่
แม่กับพ่อไม่โอแล้วพ่ออะไรกันเนี่ย เจ็บอะไรไม่รู้
เอ๊ะ เอ๊ะ
เดี๋ยวก่อนแล้วก็ส่งมาเป็นเอง
หรือเปล่านะ เอ๊ะ ต้องถามแม่ละ ว่าพ่อเลือดกรุ๊ปอะไร พ่อน่าจะ B นะ แต่ถ้าแม่ A นี่เอ๊ะ
เอบีออกมาเป็นโอ
เจ็บไหมไม่เจ็บเลยเหรอ
แต่เลือดยังซึมอยู่
ไป คนต่อไปเชิญบริจาคเลือด
นี่ไงโบ
อะไร
โบโบจะบริจาคเหรอโบจะให้เพื่อเอมไง
พี่โบอย่าเลยแอลกอฮอล์แน่นอน เต็มเลือด
บริจาคเสร็จจะตัวเย็นๆนิดนึง
ถ้าดื่มเหล้าเขาห้ามกี่วันก่อนดื่มเหล้า
สามวันค่ะ
สามวันเองจะเจาะหูปีนึง
ก็มันละลาย
งงอะไรนะ
สามวันก็ละลายแล้ว
ฉี่ออกก็ ออกไปแล้ว
อ๋อกลัวติดเชื้อ
ใช่
แต่คนนอนอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
เออหนูบริจาคไม่ได้นอนไม่เคยถึงเลย หลบทางเดินด้วยนะตัวเอง น้ำหนักถึงเหรอ กลัวแต่ก็แอบกลัวตอนนั้นมาแล้วแบบ เขาพยาบาลมาลุมเอ็มเป็นแบบห้าหกคนแล้วก็บอกว่า
เส้นเล็กใช่ไหม
หาเส้นไม่เจอแล้วก็ทิ่มเข้าไปแล้วก็ไม่มีเลือดออกมา
เรามันเส้นเล็ก
แล้วก็แบบก็เลยต้องให้เพื่อนที่มาบริจาคแทนเพราะว่าโปรเจกต์อ่ะมันจะต้องบริจาค แต่ว่า
ตอนนี้มันโตขึ้นแล้วก็น่าจะใหญ่ขึ้นแล้วล่ะลองลอง
ตอนนั้นหนูก็ปีสี่แล้วนะ
ก็ต้องลองตอนสี่นั้นยี่สิบ
ปีสี่ก็จะ เออโอ้ที่นี่หลายปีแล้วยี่
นี่ยี่ห้าเนี่ยนี่มันใหญ่ขึ้นลองดูสิ ไม่เจ็บไม่เจ็บ
มันไม่เจ็บหรอกแต่หันไปเห็นเลือดอ่ะ
เนื่องจากเป็นโต
มันไม่ได้พุ่งขนาดนั้นเอง กลัวเลย
ไม่มีเข้า
ถุงไหนถุงเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ
สามร้อยซีซี
สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
สี่ร้อยซีซี
บอกเขาน้อยกว่านี้ได้ปะ
ต้องเยอะเขาอยู่
เข็มหนึ่งเนี่ยเหรอ
พี่กายหน้าบริจาคไป
น้ำหนักไม่ถึง
ไกล
เขาเขามีน้ำหนัก
ผ่าครึ่งยังถึงเลย
เขามีน้ำหนักเกิน
ใครถ่ายรูปไหมคะ ข้างหลังนะคะ
ชี้ไงชี้
มายังชี่
อยู่ไหนอะชี้อยู่ไหนอะ
นี่
นั่งหลบ เบลมาถ่ายรูป เบลถ่ายรูปบริจาคเลือดไหมเอาอะไรสักอย่างเลือกเอา
ลืมไลฟ์
จะถ่ายรูปหรือจะบริจาคเลือด
ดีมึงไม่เตือนกูหน่อย
จะถ่ายรูปหรือบริจาคเลือด
เอา <laughs> จะรู้ไหมล่ะ
ไปบริจาคเลือดไปก่อน
เห็นถ่ายรูปอยู่
เคยยัง
ลืม
ไม่เคยต้องเอานะต้องบริจาคนะต้องทำความดีให้สังคมบ้าง
โอ้
เปล่าพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้เกลียดเราพี่ไม่ได้ ต้องไหน กีตาร์จ๋า
ใครตอบไอ้นุชชี่หน่อยดิ
เอ้าไปไหนมาคุยกันต่อ มานี่บริจาคเลือดไหม ทำไมอ่ะเลือดกรุ๊ปอะไร
มันไลน์ส่วนตัว
บี
จะโทรไป
บี ไม่ต้องเขินกลัวหรือเขินตอบก่อน มันเจอหนูมาเป็นปีแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย ไหนหันมองหน้าดิ
น่าจะกลัว
ไหนไหน ไหน เจอ ก็ตลอด
น้องหนู
ก็ก็เป็นอย่างเงี้ยก็เขินอย่างเงี้ย
ฮัลโหล
โอ้ย
อยู่ไหน
ตรงเข้ามาเลยตึกบริจาค
เนี่ยอยู่ใน ลงเข้ามาข้างในเลยข้างล่างนี่แหละ ตรงเข้ามาข้างใน
กีตาร์ถ่ายไหม
ใช่ใช่ใช่ ไหนอะอยู่ไหนอะ
มาเร็ว จะถ่ายจะบริจาคเลือด
เดินเดินเข้ามาสักที
เดินเข้ามามึงก็เจอแล้วเนี่ยมึงเดินเข้ามาก่อนดิ
มันก็ต้องมากตามอายุแหละแก
ห้องไหน น้องฟ้าฟ้าบริจาคเลือดไป
ตึกบริจาคเลือดหรือเปล่า
เนี่ยเนี่ยเออเออเออมามาเออเห็นละอืม
เห็นแล้วเหรอ มาปุ๊บถ่ายรูป
ค่ะ
ว่าหนึ่งว่าหนึ่งบริจาคได้แล้วล่ะเพราะว่าความดันลง
เลย
ไปเจ๊ไปเจ๊บริจาคบริจาคเลือด
เอาเอาเอาว่าเอาหนึ่ง
หนูเป็นเมน จริงหนูเป็นเมนดูได้เลยหนูเป็นเมนจริง
เฮ้ยเขาไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอเอมเขาไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอเป็นเมนเมนนะ
เขาไม่ให้บริจาคใช่ไหม
เหรอ
ใช่ไหมเอาเลือดออกใช่ไหม
เราแล้วทำไมมันไม่เดินมา
มันมัน มันไม่ยอมเดินมามันอายดูนะ
แต่ต้องฝั่งนี้แสง
ได้สิคะ
อุ้ยเนี่ยอะไร
เอออยู่ฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไหน
ก่อนวันเกิดจะบริจาคเลือด สู้ๆ เป็นลมสรุปเป็นลม ใครอ่ะ
อิชี่ไม่กล้าเดิน
นุช นุชี่นุชี่
เป็นตุ๊ดเหรอ
ใช่ไม่กล้าเดินมา
มันแอบอยู่ฝั่งเนี้ย
จากไปบริจาคเลือดดิ
ใส่กระโปรงนะ
เอ็มเดินไปหามันเลย
ไม่เห็น
เนี่ยมันแอบอ้ยู่ข้างเนี้ย
<laughs> ขางๆ ตรงที่กินน้ำอ่ะ
ไป
อืม
ขวาขวาขวา
กิตติมศักดิ์นะมึงอะ แม่ไปตามลูก
มาคนมา
บริจาคเลือดยัง บ้า นี่ก็น้ำหนักไม่ถึง
ถ่ายรูปเลยอยู่นั่นแหละ
ถ่ายรูปไป
เหมือนบริจาคมาแล้วแบบเลือดออก
สี่สิบ สี่สิบ
คนเหลือ
กล้องน้องพลอย
เอาอีเจไว้ไหนเนี่ย
ทำสลังเฮสลังเฮก่อน
อีเจอยู่ไหน
สลังเฮก่อนสลังเฮ
เหมือนเด็กแคะแกรน
นั่งนั่งนั่ง ทำไมวันนี้มากรุงเทพอ่ะ
เสียใจทุกวันจันทร์เลยเอ็ม
บ๊ายบายเอ็มไปละ ทำงานเหรอทำงานเหรอ
พี่แป
แต่พี่ถ่ายรูปไหมมา
๊
จะถ่ายหรือบริจาค จริงเหรอ มันเรื่องบริจาคเลือด เราก็ถ่ายรูป เอ๊ะเอ๊ะ ยังไง พี่ว่ามาถ่ายรูปไหม มัดไม่มาวันนี้ไม่มีคนให้มันแกล้งเลย น้องฟ้ามาเร็วถ่ายรูป เดี๋ยวน้องฟ้ามา มีใครที่ยังไม่รู้จักไหม
อยากได้รูปที่ดีๆอ่ะไม่มี
ไม่น่านะคนเนี้ย กล้องไหน พี่เป้รู้จักเขาเหรอ
เจ๊
เออ
ถ่ายดีๆให้สักสองสามรูป
กล้องไหนกล้องไหน กีตาร์เบล
เฮ้ยกีตาร์กีตาร์
กีตาร์ ใครไม่ถ่ายรูปไหม
ใครไม่ถ่ายรูปไหมเดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะ
เอ้า อะไร
เอ็ม
แกพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนะเราอ่ะ
<laughs>
ชื่ออะไรนะเธอ ฮัลโหลสวัสดีแอม Happy Birthday นะคะมีความสุขมากอย่าลืมบริจาคเลือดด้วยนะ เอาอะไรเอาอะไรเธอ
นี่ใครฝากให้มาเนี่ย ใครฝากกล้องให้วะ
ไม่รู้อะ เด็กฝึกงาน
ประมาณร้อยรูป อะไรทำนะอะไรอะไรนินทาอะไร
ชีเจรักอะ
นี่ถ่ายวิดีโอเหรอ
จอดที่ไหน
มีสองกล้องเลย ตัดสลับ professional มากๆ ทีมงาน professional พี่เป้ทำอะไรอ่ะ พี่เป็นหล่อมากถ้านั่งคูลมากๆไปเป็นนายแบบได้ คุณเหรอ
นั่งก่อนนะ
ใครจะถ่ายรูปไหมหรือใครจะทำอะไรกับหนูไหม ยังไง
ให้ในเดินกลับเข้ามาช่วงนี้
เชิญชวนถ่ายรูปได้นะคะ
บังเปล่า
พี่รักไปไหนอ่ะ
จอดรถไม่ได้ ชี่ไปขับบนเปลี่ยน ไปจริงด้วย
ไปไหนนะบอกให้ไปไหนนะ
บอกให้มันไปขับบนแล้วให้รักลงมา
ว่าไปแล้ว
แล้วขับไม่เป็น เกือบเป็นละ หืม
พวกมันหยินอันตรายมากเลย พูดชนหัว
จ้าจ้า
ใครก็ไม่รู้
ฟรีเหรอ
โบเนี่ย มีกี่โบต้องแบบ โบเยอะมาก
คุณค่ะ
โบไหน
ถ่ายด้วยป่ะพี่บอ มาแล้ว
ไป
ทัชชี่อ่ะทัชชี่ทัชชี่มา ชี่ชี่ชี่
กลัวกลัวคนเห็นกลัวคนเห็น
ปฏิบัติการเลยนะ
ไม่มีเขาไปกินข้าวกันหมดแล้วตอนนี้
เร็วๆเห็นหน้าพี่เร็ว
ฉันดูอยู่ไม่มี
เดินได้ค่ะเชิญเลย ทัชชี่เดี๋ยวดิเข้าไปลงไป ลงมาลงมาลงมา
ถ่ายที่มุมไหม
เร็ว
หัวหน้าเลย
เดี๋ยวนะ
หัวหน้า
มีคมไหมอ่ะ
ไม่มีคน
เดี๋ยว
เข้ามุมไหมเข้ามุม
ไม่มีคน
ดูแล้ว
เมื่อกี้พี่ไม่รู้จักยังเดินมาเลยถามใครอ่ะอ๋อเอเร็วดิ
มั้งด้วยไม่รู้จัก
มั้งนะ
ก็ทำเป็นไม่รู้จัก
ไม่ตอบว่าเป็นแฟนเราเหรอ
เห็นนะ
ไม่เก่งเหมือนในทวิตเลยอ่ะ มาเร็ว
<laughs> กากว่ะทัชชี่
ตอบเลย
ทวิตนี่แฟนเอาแฟนเอา
มาแล้ว
เฮ้ยชี่นั่งมา เลวมาก
ใครไม่ได้ไหม ไม่กินข้าวแล้วนะ
ใครไม่ถ่ายไหม
หิว
ยังไม่ถ่าย
กินข้าวกันหรือยัง
อ๋อ
รูป เขาเช้ายังไม่ได้กิน
ใจเย็นๆอะไรโป้งอะไรโป้ง ที่รักจะได้มาไหมเนี่ย
เออแต่ชี่มันเดินมาแล้วอ่ะเมื่อกี้
นอนตั้งแต่นอนสองชั่วโมงนอนที่ทำงานอ๋อ
อุ้ยอีเจมาแล้ว
จ๋าจ๋า ไม่กล้าเดินมาอีกอะดิ วีถ่ายรูปยัง
กักแม่อีก
มาเร็ว มา เร็ว
นะ
คำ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 
สาม
ต้องไหนจ๊ะ
สาม
มาแซ่มาแซ่
เชลฟูเชลฟูเอ้ย
สีเดียวกันสีเดียวกัน
J and J
วิถ่ายรูปไหม Yo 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 how are you? พี่วิมาน้องวิพี่วิอะไรก็ได้วิไม่รู้ เป็นพี่เป็นน้องเนี่ย พี่ ห้องไหนจ๊ะ หืมโอเค ขอบคุณค่ะ มาแล้ว กล้องไหนสวัสดีค่ะ
ถามดิ
กล้องไหนอ่ะ
<laughs>
ขอบคุณครับ อาเจ๊มา
น้องพลอย
แค่เนี้ย ครับ
นี่ใส่รองเท้าเหมือนกูเลย
เข้าใจยังไม่
เออ
ซื้อด้วยกัน
เข้าใจยัง
อ๋อ
ไม่เข้าใจยัง
เจ๊ดูอ้วนขึ้นมาเนี่ย
Bye Bye everyone. Thanks for coming. เจอกันนะ กลับบ้านดีๆทำงานกันดีๆแล้วเจอกัน
พรุ่งนี้
ชี่เจ้านายเรียก
อยู่คนละตึกเลย อ๋อหนูเปลี่ยนเปลี่ยนที่ทำงาน
บาย พี่เจ้านายเรียกเมื่อกี้เดินมาถามว่า
อโลนมาก
ไม่เมื่อกี้
อยากบริ อยากบริจาคบริจาคไม่ได้ นอนสองชั่วโมง ถี่มาก เออ
ขอบคุณนะคะสำหรับเจอกันค่ะ กลับบ้านกันดีๆนะ
อายสุด ถอดเสื้อแป๊บ อยากเอาเยลสตาร์ทหมด
See you tomorrow if you come.
สวัสดีนะคะ
ไม่ได้ตั้งหลัก
นี่กลับกลับเลยเหรอ
เอ็มลูก
ฮะ มาทำไม
เอา
มาทำไม กินข้าวกรุงเทพเหรอ
เอ็มหันมาทีนึง
กลับบ้านดีๆนะจ๊ะทุกคน love you บ๊ายบาย
กลับไม่ทันว่ะ ข้างในออกมาข้างนอกเนี่ย เออเสียดายอ่ะมันมีเขียวๆด้วย
ได้รักอ่ะ
ไม่ทันไม่เท่าไหร่ สว่างจ้าเชียว
สว่างคือไม่เห็นอะไร
เออ ขาวเชียว เจอกันกัน กลับบ้านดีๆนะบ๊ายบาย
ไปไปปั๊มก่อนด้วย